กราบสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีตอนสวยเด้อ
มันเปีย กับสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี
มื้อนี้สิพากันไปไส
มื้อนี้แต่งตัวหล่อแต่งตัวสวยกันแท้สิพากันไปใส่
เมื่อนี้ พวกเฮาจะพากันไป เอาของไปให้อยู่ วัดเนาะแล้วก็อยู่
โดย
เอาของไปแจก
อยู่หม่องกักโตโควิดนะพี่น้อง
หม่องยาม
ศูนย์กักโตโอ้ศูนย์
มองศูนย์กักโตโควิด
ศูนย์กักโตโควิดมอบให้อันผู้ยามเด้อพี่น้องเด้อ
กักโต แมน แมน
พร้อมให้เจ้าหน้าที่บ้านพี่น้อง
<laughs>
แมน
ยามศูนย์กักกันโควิดที่คนมาแต่กรุงเทพพี่น้อง ไปมอบเครื่องดื่มไข่มาม่า
โดย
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 มาม่าบ่มีมื้อนี้เฮาสิไปมอบพวก
แล้วก็มีแล้วก็มีกับข้าวน้ำเนาะพี่น้องเนาะกับข้าวเป็นปี้งไก่บ้านเฮาหั่นแหละเนาะ
โดย โดย
เป็นการสนับสนุนมาจากเอื้อยใหญ่ใจดีอยู่ทางอเมริกาบ่ สาว แพง
โดย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อขอให้หุ่งเฮือง ร่ำรวยร่ำรวย
เอื้อยว่าเนซ่าแม่นบ่
ขอบพระคุณหลายๆ
แมน สนับสนุนโดยเอื้อยว่าเน็ตซ่าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าใหายไปอันซอยทาง เขาเจ้าเฮ็ดวัดแน่สุขศาลาอยู่วัดบ้านน้องแต่แล้วเนาะก็ขึ้นกับบ้านน้ำมงนี่แหล้วเนาะ แล้วก็
ผู้
มีสองจุดมื้อนี่
เจ้าหู้ยุ เจ้าหู้ยุผู้เหตุวัดเป็นไผ
บ่ฮู้
น้ำหนาผ่าทางโดยพ่อใหญ่อาเต้พี่น้อง
พ่อใหญ่โว้
แม่นพ่อใหญ่โฮพ่อใหญ่โฮพ่อพ่อน้องอาเต้เนาะพ่อเฒ่าน้องอาเต้อะไร
ใหญ่ฮู้บ่
แล้วก็ไปเฮาสิไปกันเลยเนาะมันสิมันสิสวยแห้งแล้ว
ไปไป ไปเบิ่งไปเบิ่งของกันเลยเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะ
เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
<laughs> บ่ทันปิดบ่ได้ว่าคลิปนะ
บ่ทันปิดสิไปต่อนี่สิไปต่อไป
ไปต่อ ป้าเพราะว่าของเฮามันมันหนักเนาะเฮาหิวไปบ่ได้
ฝากไปก่อน
ผากไปนํเคยเถาเนาะเคยเคยเถาก็สิไปเฮ็ดงาน อยู่บ้านยายดำเนาะ นี่เฮาสิถือไปเองอ่ะนี่
บะ
ต้องเอาไข่เนาะพี่น้องเพราะว่า
ตัวนี้ใครถือ เฮ้ย
พวกยามน่ะเขาอยู่เขากินอยู่หันนอนอยู่กินเลย
ตัวนี้ใครถือ
ฮอดเทือนเจ
อยู่หันเกาเหลาละเด้อบาดนี้
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นก็กำลังขมุกขมุยจัดกันเนาะ
จัดของพี่น้อง ขอบคุณเอื้อยอีกครั้งเด้อพี่น้องขอบเอื้อยขอบคุณเอื้อยหลายๆทาง
พูดเด้ อ
โดย
เอื้อยเน็ตซ่าเนาะ
จับ
โดย
แต่ขอให้เอื้อย
อุดหนุนเนาะ
ให้เจ้ามอบเงิน
อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อเอื้อยที่มาอุดหนุนเนาะ
ให้ร่ำให้รวยเนาะสุขภาพแข็งแรง
โดย
อ่าเอื้อยเอฟซ่าทางใดก็ ยู เอส เอ พ่อก็บ่อยากเป็นในเด้อ
<laughs>
ดีใจแห้งแต่ตื่นมาพุ่นน่ะ
เอา ป้าเมามอบเงินเลยเนาะ
อันนี้เป็นเงินที่ว่าเอื้อยซอยเนาะอุปถัมภ์อุดหนุนเจ้า
อุดหนุน
ขอบคุณหลายๆขอบคุณป้าเมาและก็ สาว แพงนำเนาะ
โดย
โดย
เป็นจำนวนเงินพันหาเด้อ
ได้รับของน้ำ ก็ดีใจพี่น้องได้ขาย ปกติกะน้องมือกันเรือแหง
อุ้ยคนกิ้งลูก
ปกติปกติ
คนกิ้งคนลูกเด้สาวกา
พี่น้อง อันนี้นะได้อยู่เศร้าซองสูตรเนาะพันหานะเฮากับเจเกาเหลานี่สิแบ่งกันไปให้คนละบอนเจเกาเหลานี่เอาลงศาลาอยู่วัดเนาะแล้วการซุมเฮานี่สิแบ่งไป
แมน
ไปศูนย์กักกัน
ให้ศูนย์ ศูนย์ยามโควิดเนาะ
แมน
ศูนย์กักกันโควิด
นี่แบ่งมาแล้วแบ่งมาแล้ว
แม่นเพราะว่าเพิ่นยามเพิ่นกะเฮ็ดอยู่กินเองหั้นนะ ใช่
นี่แบ่งมาแล้วสำหรับเจ้าสิเอาไป
แบ่งแล้วป้าเมานี่ไว้อลีเนาะพี่น้อง
แมน ไว้ตัว
ย่านแต่ย่านแต่บ่ได้กินเนาะย่านแต่บ่ได้ให้กิน
แม่นผู้คอยก็ดีใจแฮงคอยกับข้าวเอา
ถ้าผู้ได้ลาก็ยังตื่นเต้นมา
เนาะดีใจเนาะ
สาวแพงเขามาบอกนะรีบเหตุพี่น้องย่านบ่ทันเที่ยง
อันโทรมาบอกเช้านี่เพิ่นสิไปทางใหม่เขาว่าเจ้าสิไปเฮ็ดหยังเจ้เจ้าบ่อยากได้เงินบ่
บอกมื่อนี้ก็มีงานแน่พอดีว่า
แม่น
เออ
สิไปซื้อของมาเตรียมไว้
เพิ่นสิเข้าเมือง
เห็ดขับปุ้นมื้ออื่นเนาะ
เดี๋ยวเด้ได้เงินแล้วเด้ไปได้บัดนี้
นาน
ก็ไปได้วันนี้
เออ
ดีใจพี่น้องซื้อซอยอีกแล้ว
แล้วก็ เอื้อยเพิ่นก็ซอยสนับสนุนทาง
สาวแพงน้ำ
ห้านสาวแพงน้ำพี่น้องเพิ่นว่าเอาเครื่องดื่มหรือเอาหยังก็ได้แล้วแต่สาวแพงเนาะเอาไปมอบให้อันอยู่ศาลาเฮ็ดวัดนะคือกัน
นะ
สองเด้ง
สาวแพงก็เอาอัน
คุณหลายๆเด้อเอื้อย
โดยเอาโอวันตินเออว่าไปแล้วเอาเอ็มร้อยแล้วก็เอานี่นี่นี่กาแฟ อันนี้ก็บ่ได้เอาลงวัดเบิดดอกพี่น้องเฮาสิเอาลงวัดนี่สองธงกับเอ็มร้อยสองแพ็ค แล้วก็ อันนี้สิเอา
สิไปทั้งศูนย์
สิไปทางศูนย์เนาะเพราะว่าศูนย์เพิ่นก็
แมน
ความหิวนอนเพิ่นก็หลายเนาะ
ทั้งศูนย์นี่ฝากไว้ก่อนเนาะเพราะว่าย่ามทั้งวันทั้งคืนพี่น้อง
ยามทั้งวันทั้งคืนแล้วก็เพิ่นเฮ็ดอยู่กินเองเด้ก็มีไข่นี่เด้นี่ นี่มีไข่สิไปมอบให้เพิ่นถ้าไปเห็นหมอหนึ่งเพิ่นในคลิปประมา
แมนแมน เพิ่นมาข่าวอีกได้
เห็นเห็นหมอหนึ่งเห็นหมอเขาเฮ็ดกินค่ะซาลาเลย
แมน แมน
ปะ
ไป
เฮาลงไปมอบอยู่วัดก่อนแล้วเฮาก็จังสิไป
อันนี้บ่เอาสาวแพง
ศูนย์ต่อ
อุ้ยจัดการกับแพงเนาะ
แพงคือแพง อันนี้มันก็ย่าใส่โหลดโหลดบ่บาน
ไปเลย
อันนี้ของซุมเฮา
อันนี้ลงวัด
ลงวัดไป
ไปไปวัด
โดย
อันนี้ขอฝากไว้ก่อนไป
ให้ค่อยให้ค่อยไปวัดบ่
โดย
แมนลงวัด
กันยังบ่ได้เบิดเท่านี้เนาะ
ไปวัดก่อนบ่
เอาไว้มือหน้าอีกเด้อเอื้อยเด้ออันของนี่ยังบ่ได้เบิดเท่านี้เงินเจ้าฮะ <laughs> เงินเจ้ายังบ่เบิดเด้อเอื้อยเด้อ
ไปลงวัดก่อน
เงินเจ้ากับเงินข่อยก็อันเดียวกันเนาะเพราะว่าเจ้าซื้อข่อยแล้ว
ดีใจทำแพงคนโลก
<laughs>
คนโลกนะ
ไปเจ้ข่อยไปก่อนเด้อ
ดีใจเนาะ
ย่างเลือกขี่รถแพง
เออดีใจดีใจ
ใจอะไร
ย่างบ่สะ
ขี่รถไปมันจังไว้
ไปขี่รถ ไปพร้อมกันบัดนี้ ลงวัด
สู้ๆอีกนะ
<laughs> มาฮอดวัดเลยพี่น้อง
นี่ก็ สิเอากาแฟกับเอ็มร้อยพี่น้อง ของสาวแพงเนาะวันนี้เพิ่นสิมาแจกอยู่วัด
โดย
ศาลาวัด บ้านน้องแต้พี่น้อง สิมาแจกให้ ผู้เฮ็ดวัดอยู่สังศาลา
เฮ็ด เอามา ให้ทีมงานสั่งซาลาเนาะ
สังศาลาพี่น้อง
ดื่ม ไปเฮ้ยเจ๊เขา
ส่งสาวแพง
ช่องสาวแพง
โดย
อันนี้สิเป็นเครื่องดื่ม
เด้ช่องสาวแพง
เป็นเครื่องดื่มเอ็มร้อยกาแฟ
เออกาแฟ
เฮากะสิมอบให้ทั้งพ่อ
ตั้งตั้งขึ้นปีดๆลูกตั้ง
เฮากะสิมอบให้ทั้งพ่อใหญ่โหเนาะทั้งน้ำกันเบิดทุกคนนี่แหละเนาะ
เอานั่งจับ
โดย
แบ่งกันบัดนี้
เอา
โดย เพิ่นกะสิแบ่งกัน
เออเอา
โดย
นี่เลย
อ้าว
อ่ะ เอามอบให้พ่อใหญ่โหทั้งเบิดทุกคนอยู่ในนี่แหละเนาะผู้ใหญ่
เอออ่ะ เบิดทุกคนเห็นงาน
โดย
กะ
คือว่า
แม่น
ช่องของสาวเพลง
สนับสนุน
มาอุปถัมภ์
คนเดียวกันเด้อกับปิ้งไก่เจ้นะ
แม่เข้ามา
คนเดียวกัน
กลุ่มเดียวกลุ่มเดียวกัน
โดยโดย
เป็นผากให้คนละสุด
เออ
เพิ่นซอยอัน
นี่เป็นชุดของสาว
เพิ่นซอยสามล้าน
สาวเพลง
โดย
ยังต่อไปก็ยังสิมีหลายคนอยู่ดอกเนาะ
ยังสิมีอยู่มือใหม่เพราะว่างบบ่ทันเบิด
ยังสิของแพงอีกยัง กัปตันอีก
เอามาให้ก่อนมื้อนี้
อ่าขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยให้คำให้คูณให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขอย่าได้พบอันมานอย่าได้หามาพานอันหาย
โดย โดย
เฮ็ดตั้งช่อง YouTube ก็ให้เจริญเจริญ
สาธุ
เพราะว่ายังสิมีหลายหลายอย่างที่ยังบ่ทันได้สำเร็จเป็นพนักงานไม้ก็ยังบ่ทันพ่อนี่พอสู้เพิ่น
ไก่สิฮอดเกี่ยวเข่าพุ่นละ
พอสู้เพิ่นผู้หาไม้ก็ไปป่าแล้วหาก็มานี่
มันสิไปอีกตัวแรกไปนี่ไม่หมด
เออ ยังสิได้ไปหาไม้อีกเพราะว่าไม้ก็ยังบ่พอ
หาไม้มาเฮ็ดศาลาวัดพี่น้อง
เพราะว่าทุนฮ้อนเฮาก็ยังบ่หลายยอมใส่แน่
ตอนนี้ยังขาดทุนยอมใช้อยู่พี่น้อง
เปิดผากมาให้บางหนึ่งก็ห้าพัน ห้าพันแล้วก็จ่ายไปจ่ายมามันก็เบิดไปแล้ว
อืม
แต่ว่าได้ได้เงินแล้วมันได้เฮ็ด
หาไม้แต่ว่า หาไม้ก็ยัง
โอ้เห็ดงามเนาะ
เออ
หาไม้ก็ยังบ่มีทุน
เออ คันบ่มีคันบ่มีเงินเงินก็แม่นบ่ได้เฮ็ด
อ่ะโอเค เนาะ มอบไปที่เรียบร้อยแล้วสุข่อยก็สิลงไปมอบอยู่ศูนย์กักต่อบาดนี้
เอออ่ะดี
แม่นบ่
มี
สู่กักต่อก็จะอัน คันมอบมอบอยู่นอกเด้อ
โดย
เพราะว่า
มอบอยู่ศาลาหั่นละ
อยู่ศาลา
นั่นละนั่นละเจ้าเขาไปให้บ่ให้
โดย ข่อยกะญาติไงกันข่อยบ่ไปใกล้เนาะ <laughs>
ศูนย์นั่นทั้งนั้นทั้งสี่
ซอย
มาฮอดศูนย์กักแล้วพี่น้อง
ไอ้น้องปกส ปกสหรือว่าถึงมาซอยทั้ง
ฮอดศูนย์แล้วพี่น้องเอากาแฟมาแจกแล้วก็
ผู้อยู่ศูนย์ก็ ยังบ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
ข้าว
อ่า ให้เพิ่นนั้นอธิบายเองก็ดี
ยังสิไปให้อาจารย์จิตนำ
หัวหน้ากับบ่มีหยังหลายเนาะ
อาจารย์จิตกับอัน
เออ
เอาตัวพี่เอาตัวพี่มอบให้พี่
คือว่าคนบ่เข้าใจก่อนลงหน้าก็แม่นว่าเพิ่นก็มีน้ำใจ
อันนี้อันเฮาสิเอาไปกินอยู่พุ่นนำ
เออน้ำใจใส่ศรัทธาเพิ่นว่า
ไปหิวเอาตัวมันหนักถูกเอ้ยสิเอาตัวเบา
ที่มอบเป็นเครื่องกินเครื่องอยู่ในศูนย์หรือว่า มอบให้อยู่ใน
มามา
พวกเขตสกัดกั้นว่า
เอาเอาเอาให้ผู้ย่ามนี่สิ
บ่จักเพิ่นเด้อนี่เด้อ
เอาเจ๊
อ่า ไอ้น้องเลยกะในรายการ
ไปเหมาะ
ผมบ่เข้าใจเพิ่นตอนลงหน้าเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
มาเอ้ยเอาไข่ ไป
สบายดี
ให้เพิ่นปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ไปไป
ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยใน ธุรกิจการงานก็ดีเนาะเออ เออ
ว่า <laughs>
ขอบคุณว่ายังเพิ่นเนาะเพิ่นมาสนับสนุนก็ขอชมเชยแหละครับคำที่สนับสนุนหรือว่าคำย่องย่อของเพิ่นอาให้อยู่ดีมีแฮงเพิ่นทุกคนทุกคน
โดย
อ่าสบายดีเออ
สบายดี
อ่า
เกาเหลา ว้า
อันต้องเจ๊เขาเราเป็นว่าคือว่าสนับสนุน
แต่เป็นเอื้อยใจดีคนนั่นแหละ
อ่า อ่า
อ่าเจ้าของเดียวกันอ้าย
อ่า มาทำกันเนาะกับแม่เนาะ
โดย
เออ เพิ่นว่ามี
ไก่ลาดได้พี่ไก่ลาด
ปิ้งไก่หนึ่งอยู่สี่ปิ้งแล้วก็มีไข่อีกหนึ่งแพ็ค แล้วก็เอ็มร้อยอีกเนาะ
เอ็มร้อยหนึ่งแพ็ค
เออขอขอบคุณขอบใจเพิ่นกาแฟอีกสอง ถุงหรือว่าสอง แพ็คกับแม่เนาะ
เอาเอาเข้าเข้าเข้าเรียนกันงามๆแล้วเยี่ยม
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้ง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ป้าเมาเข้าเข้าเข้า
อย่าเจ็บอย่าจน ในธุรกิจการงานเพิ่นก็ดีเนาะเออ ให้ร่ำให้รวยเด้อ อ่า ให้หังให้มี ก็มี
แนมแนมแนมกล้องสิสิถ่ายรูปนี่ เออ <laughs> เยี่ยม
อ่าเขาก็มุขอบใจนำ
อันนี้ลุงคอยเห็นอัน อันนั้นโคกหมอหนึ่งเจ้าอีหยังเนาะถามว่าเห็ดกินอยู่นี่แม่นบ่
โดยโดยโดยเห็นดีดี
คอยก็เลยเอาไข่มาให้เจ้า
อ่าขอบคุณขอบใจน้องน้ำนุ่งหรือว่าน้ำ
<laughs> โดย
พวกยูทูบเบอร์กับแม่เนาะ เออ อันนี้ กาแฟหนึ่งช่องเป็น
มีการ สีด
หนึ่งถุงกับแม่เนาะ สองถุงเพิ่นว่าเนาะเออ เอ็มร้อยนี่ แพ็คหนึ่ง ปิ้งไก่นี่มีเออ อ่าโฆษณาแจวเพิ่นว่าเนาะเจ๊เกาเหลาเพิ่นสิโฆษณาแจว เออ แจว
สีมือเจ๊เกาเหลา
เอออาก็รับ ประทานได้เลยว่า ที่มือเจ๊เกาเหลาเพิ่นสิขึ้นจังใด
ระวังกันระวังไข่แตกเด้อนี่
สี่คนกับสี่สูตรบ่คนละสูตร
โดยโดยโดย สี่สูตรสี่คน อ่าเดี๋ยวการสิแบ่งให้พวกยูทูบอยู่ก็ได้ก็ได้แลกน้ำใจดอกพี่น้อง
คัดแซ่บกับอุดหนุนได้เด้อ
อ่าของเจ๊เกาเหลาดิพอภาพที่ยังบ่เคยรับประทานแต่ใจสิเป็นจังใด เออสิแบ่งกันอยู่ เออ เหลืออยู่สิบสี่คน อืม อ่า
มาอย่า
กระเพาะกระเพกาที่ได้แบ่งอยู่
ผ่าปิดปากผ่าปิดปาก
คือตัวไหนตัวไหนว่ากันเด้อใครกันที่ได้แบ่งอยู่ อ่าหรือว่ามามอบให้ได้ชุดก็ตามแต่ว่าพอภาพบ่แรงน้ำใจสิ สิมอบต่อไปอีกอ่า
แจ้งขอภาพอยู่ดอก
เออให้ได้อยู่ได้กินน้ำกันก็ทุกคนนี่แหละพี่น้อง
นี่แหละเนาะพี่น้องศูนย์กักโตบ้านบ้านนาโมงเนาะ
เดี๋ยวกา หักษาดูกันเด้อกฎระเบียบคุณยัง
มีสองจุดสามจุด
ที่ผมภาพบอกที่ผ่านมาหรือว่า
แต่จุดบ้านที่สว่างเบิดแล้ว
หัวหน้าที่ว่าที่ผ่านมาว่า เออ บอกให้ อย่าอยากให้เศร้าอย่าให้ยาพอภาพหรือว่า
โดย
สาวแพง
ต้องสาวแพทย์กาให้คนอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการทางนี้เป็นดีเอาขอชมเชยเนาะ
สาธุ
ตบมือให้ตัวเอง
<laughs> อันมีสามศูนย์เด้อพี่น้องแต่ออกเบิดแล้วเหลือศูนย์เดียวนี่แหละก็คือคุ้มนนสว่างของเขาเองเนาะ อ่าโอเคขอบใจหลายๆลุงอยู่ดีไม่แห้งบัดสุคน
ยังยังสิเอาไปให้
ทำชุนได้อีกนะอยู่ดีมีแห้ง
โดย
สิบสี่คนบอก อ่าสิบสี่คนเลยเตรียมเด้อ ไอ้หัวหน้าที่จัดให้ จักที่ถือคนเท่าไรก็ให้ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เออ อ่านี่คือคำว่ายูทูบเบอร์เพิ่นมอบให้ไผมอบให้ศูนย์ เอ่อมอบให้
จากชุนออกไป
ศูนย์กันกันก็คือมอบให้ กินร่วมกันแต่ว่าภาคนี้หรือว่าหัวหน้านี่สิมอบ ให้กินน้ำกัน บ่แรงน้ำใจหวานซะเออ แล้วก็ทางเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าเมาอัน ฮะป้าเมามีหยังให้พิเศษ
ได้หน่อยได้หลายก็บ่ให้ว่ากันหนึ่งสอง หนึ่งไข่สองหน่วยสามหน่วยก็บ่ให้ว่ากันหรือว่ากาแฟคนละซองก็บ่ให้ว่ากันเด้อ อ่า อยู่ตรงนี้เองเด้อ
โอ้ยเจ๊คือว่าม่วนเด้เขาบ่ขอบใจเจ๊เด้อฮะ
อ่าขอบใจทั้งเงินยูทูบเบอร์เพิ่น อ่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้ง ตลอด ทำหน้าที่การงานของเพิ่นให้ร่ำให้รวยด้วยเนาะเจ๊เกาเหลาก็ดีเนาะเออ เห็นหยังทำหยังก็ให้ขึ้นให้เกินเด้อ อย่าให้เพิ่มโรคภัยไข้เจ็บ ให้มีอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยสาธุ
พี่น้องถ้า YouTube เฮา
คิดฮอดเด้อ ห้องมันนะแม่คิดฮอดอยู่บ่
เอาบอกความมาจับด้วยนี่ จับให้ลูก
เออ <laughs> ยังได้งานน้องคือเก่า
สิบสี่สิบสี่นี่เอาไข่เขาน้ำทุ่งย่างนี้
มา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 
ไอ้คนละหน่วยก็ได้หรือว่ากาแฟเขานี่ซึ่งก็ตาม เพราะว่าเขา ทุกคนว่า
เออแบ่งกันกินหาย
กัน
อ่าเฮาก็มอบ ธุรกิจเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเออภารกิจโอ้แปลว่าว่าธุรกิจภารกิจ
ภารกิจนะคะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ขอขอบใจทางเอื้อยว่าเน็ตสาหลายๆเด้อที่สนับสนุนเนาะ ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุข อ่าพอพามก็กำลังว่าอันกำลังเสียนะเนาะแบ่ง
ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทั้ง
จะแม่นหาวหันข้าวแบ่ง
ยู เอสบีหรือว่าในใดก็ตามพอต้องแบ่งอยู่แล้ว
แบ่ง
แบ่งให้พวกอยู่ศูนย์น้ำพี่น้องครับ
เอ อเอามามอบให้อันผู้ย่ามกับเพิ่นกับบ่เลขน้ำใจส่งเข้าไปให้อันผู้ถือครั้งอีก
พอภาพกับแรงน้ำใจ ถึงที่ให้พอพามมอบให้พอพามพอพามก็มอบต่อถือว่าบุญกุศลสั่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เอออยู่ใช้ก็ตาม
โอ้ยบอกความว่าถูกใจขอจับมือบอกความ
บ่เลยเงินรวยคำก็รวยน้ำใจพี่น้อง
เออบ่มีเงินดอกพอพามก็จนอยู่ ครับ
แต่บ่จนนับใจ
แต่บ่จนน้ำใจ
แม่น
ตีพุ่งแล้วแน่แล้วคือว่าเป็นแท้
เงินคำบ่ค่อยมีดอก
บ่มีดอกทง
ตีพุ่งอ้ายเจ้าน่ะอืมตีแห้ง
พุ่งละหายไปใส่แหละ
ดีแห้งแล้วพยายามบก
หยอกอ้ายไปน้ำพี่น้องมาเฮานี่ก็สิขอปิดคลิปนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อสบายด
สบายด
ขอบคุณเอื้อยีอีกคี รั้งเนาะขอเอื้อยอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเอื้อยไปแล้วฝากติดตามช่องเจกับเราไว้เด้อพี่น้องขอบคุณ
โดย
โดย
ล่วงหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดีพี่น้อง